เนื้อคือฉ่ำจริงอะเนี่ย
แม่นไปมาจะซื้อไปขายผู้ใดสิซื้อใจ
โอ้
อย่าหาว่าใจดำผู้ป่านึงก็บ่ได้คืนให้เด้อหนูบอกแม่ เอาก็เอาบ่เอาก็บอกมาคำเดียว
อืม
บ่ป่ามันยางออกนี้จากไฟป่าหยังวัน เสียงเลยข้างหลัง บ่พากันเว้าเฮ็ดงานก็บ่มีสมาธิเลย ที่ดินเขาเฮ็ดงานเขาก็บ่มีสมาธิขายเมียมาทะเลาะกันอยู่นี่ที่ดินเขายกกล้องหนีเลยเขาบ่ซ่อนให้เลยเขาเมื่อแล้วคุยกันตกลงกันแต่ก่อนเพิ่งมาทำพิพาทเด้อเด้อยายเด้อเขาเมื่อเลย
แซ่บ ไม่ต้องกลัวพยาธินะคะ กินยาถ่ายพยาธิเอา
เข้าใจบ่อยู่ที่ดินนะเขาสิเป็นแนวนั้น
อืม
ถ้าคนซื้อคนขายตกลงกันยังไงแล้วจะไม่บอกเลย
ตับฉ่ำๆ อืม
อันนั้นมันหาทหารได้เขียนกันเขาเขียนก็คือกันโอ้ยใจออกเฮ็ดไว้คนมาแต่กี้มันก็ต้อง
อืม
ที่บอกกันให้กันไป สี่สามมือไปก่อน
ผัก ผักอีหิน
ก็
สวัสดีค่ะน้องตั๊ก สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีสองร้อยยี่สิบสามคน
ใจออกใจออกบ่เอาก็บอกเลย
ช่วยเคาะหน้าจอให้อีกทีได้ไหมอ่ะ
บอกเด้อเว้าหลายเทื่อได้ว่าถ้าบ่เอา
คลิปมันบ่ไปไหมพี่น้อง
ตั้งแต่บ่ทัน
ขอหาหมื่นได้บ่
วางมัดจำสัญญาจะสิจะตายมันก็เคยบอกแล้วถ้าบ่เอาเด้อลดให้สุดๆแล้วนี่เขาเขียนเขาเขียนคนรับเองบอกว่าต่อคดีไปคนก็บอกกันก็ต่อแต่ว่าบ่ได้
ขอห้าหมื่นใจ เห็นบ่ ตับมันฉ่ำแห้งพี่น้อง
ว่าบ่ได้
สี่แสน
อืม
สี่แสนกว่าๆเอาต่อ
โอ้ก็บอกสี่แสนนี่นะ บัดนี้ นางบอกว่ามันบ่มีสี่แสนมันให้ได้สี่แสน เป็นเอาเลขกลมๆสี่แสนกว่า
อืม แซ่บอีหลี
เกือบสองหมื่น
บ่เว้าก่อนนั่นน่ะ พ่อคือคือรถมาลดสองหมื่นอีก นั่งจะถือตัวนั้นแต่ก่อนก็คือมาคือน้อยรอสิบ่รออีกสิบ่มาอีกเลย
ผู้ใดคาวก็กินกระเทียมเด้อ
เมื่อวันซื้อวันขายก็บ่มาต่ออีก
ดับคาวได้
คือสี่แสนห้าเป็นคนโอนเอง การห้าแสนนั่งโอนให้
แซ่บ
บอกแนวนี้
แต่สะใบายนางนี่จะไม่กินจะต้มเอา
เพิ่นก็เลยว่าขอสี่แสนห้าแล้วว่าสิเอา
แต่จริงๆก็บ่เป็นหยังแล้วเดะสะใบายนาง
ลูกสอง
เพราะว่าเขาฟอกมาแล้วแม่นบ่
ตอนนี้ลดให้
แต่ว่ายี่สิบสามบ่มัก มันบ่ได้ มันบ่ มันบ่ได้รับรู้ถึงความสด ถ้าเป็นสะใบายนางที่เป็นดำดำอะ เฉือนเฉือนมาแต่ปีกมันโอ้จั่งซี้เลย
รอเขา
แซ่บ กินสด อันนี้กินสุก
ถือลงก็ได้
กินสุกกินเสอะ กินสุกกินสดก็แซ่บคือเก่า อืม
มันเป็นไงตัว
แจ่วฮ้อน
เออ
เจ้าฮ้อนก็ดี อือ อืม เนี่ย เห็นบ่ อืม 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 ได้แล้ว <laughs> ยากอีหลีกับฉาก
ตั้งแต่เป็นคนทำสิ่งอย่างหลาน
อันนี้ก็แซ่บ แต่ แต่มัน มื้อนี้งัว งัวมันบ่แดงนะ
เขาก็รู้ต่างกันนะเนาะ
มันเป็นเนื้อแบบ
เพราะมันมันอยู่สายเลือดเขาล่ะ
แต่ก็ฉ่ำคือเก่า แซ่บ
พอมือสองมือรอกันกับมารู้เรื่องแล้วแต่ว่าทำรอกันในที่คุณ ที่บ้านนะ
เนื้อมันหวาน หวาน
แม่ที่ดูนะเรียนกันทำความเห็นทางเดียวเลย
กินสุกแล้วมากินดิบนี่ คนละฟีลเลย
อ่า อ่าเส้นหานั้นเส้นแล้ว อ่าผู้เส้นรับคนเส้นรับ เอาไปยุ่งไปอยู่เอาไปทาง
พี่อรสา ว่าจะไปขับรถบ่มื้อนี้ มาเด้อ มาเด้อ
ที่ให้แค่สามแสน ได้เสีย ปีกายแค่สามแสน ที่มาอ่านว่า เขา อ่า หกสิบกว่าตารางวา
อ่านคอมเมนต์บ่เห็นนะ
ก็สักสามไร่สามงานหกสิบกว่าตารางวาอีกหกสิบตารางวา
ฉ่ำอยู่อันนี้ฉ่ำ ห่าสู จับผิด
นี่ก็สิฮอดสี่ไร่แล้ว
ฉ่ำแล้วก็เขาหั่นบางรู้ใจแบบ รู้ใจเลยเห็นบ่
เขาว่า
ไปเบิ่งคลิปแรกเด้อ หนาส่ำฝ่ามือนี่
สิลง
<laughs> ก็ยำบ่ขาดอะเนาะ
สิลง
มันหนา
สิเซ็นหักแล้ว
คลิปที่มันคายน่ะคลิปที่ฉันคายน่ะ
แล้ว ของเงินมา
บ่ดอกตอนนั้นมันเป็นครั้งแรก เพราะมันเป็นความรู้สึกที่เราบ่เคยได้รับ อืม
บาท
แซ่บ
มาสามแสน
เออเอาไปแค่สามแสน เอาที่เหลือมาเอาบ้าน ได้มาที่เหลือมาเอาบ้าน ใจบ้านเขาอยู่เขาที่บ้านก่อนอะไรอย่างเงี้ยก่อน คุยกัน
โอ๊ย แซ่บ
ที่
เคาะหน้าจอให้แหน่ได้บ่ เคาะให้แหน่ได้บ่จ้า
ก่อนอ่ะ
วุ้นเส้นนี่สิเก็บเมือ
หลักเขาหรือว่า
นั่นแหละบัดนี้มาเขา
<coughs> เก็บเมือต้มให้ลูกกินต่อ
โอ้โหท่าน ของนครนี่
นี่ต้มมัน
การอยู่บ้าน
โหระพามันแบบ โหระพาคือกระท่อนกระแท่นแท้วะ โอ้ คนมาเต็มร้านเลยบัดนี้ ร้านนี้ขายดีมาก แล้วก็ เป็นวัวกี้นะคะทุกคน ไม่ใช่โคขุนนะ ซึ่งมันเป็นแบบวัวตามธรรมชาติที่กินหญ้ากินเฟือง
มันต้องจ่ายเงิน ต่อหน้า
มันดีมาก
แล้ว
สดน้ำเลย น้ำลายแตกเลยว่าสัน รับจ้างสามวันได้เงินมาสามพันห้าโอ้ คือคักเถอะวะ กินเผ็ดบ่แสบท้องคำถามดีมากคลอโรฟิล อัลฟาคลอโรฟิลพลัสค่ะ ใครที่กินเผ็ดๆนะคะแสบท้องนะคะนี่เลย ช่วยแก้แสบท้องช่วยกรดไหลย้อนช่วยเรื่องกรดไหลย้อนได้ด้วยนะ แล้วก็ยังช่วยล้างสารพิษดีท็อกลำไส้นี่ตัวนี้เลยตื่นเช้ามาคือได้ความรู้สึก feel ความรู้สึกที่แบบท้องโล่งโปร่งสบายจัดเลยค่ะ ของแท้นะในช่องยี่สามคือของแท้นะคะ อันนี้คือหมากหมากปริญเขาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะจ๊ะ ยี่สามกินมานี่กระปุกที่สามแล้วนะ จะบอกว่าเขาจ้างยี่สามมาสามรอบแล้วนะ ก็หวังว่าจะมีรอบที่สี่ที่ห้า ช่วยกันซื้อนะคะช่วยกันแชร์เขาจะได้จ้างยี่สามบ่อยๆ <laughs> ช่วยยี่สามทำมาหากินหน่อย ห้าหนึ่งศูนย์ขอบคุณค่ะพี่อรสา ไม่เหมือนพี่อรสานะทำงานสามวันได้สามพันห้าเนี่ย เออ ยี่สามเนี่ยต้องทำกี่วันเนี่ย <laughs> ช่วยด้วยนะคะช่วยช่วยแชร์คลิปให้ด้วยนะคะคลิปคลิปที่เปิดภัยแล้วล่าสุดเลยค่ะคลิปที่มันสองนาทีกว่า ช่วยแชร์ให้เพื่อนด้วยนะคะแล้วก็คลิปที่มีตะกร้านะคะ ช่วยแชร์ให้หน่อยแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะใครที่เคยกินก็ช่วยคอมเมนต์ให้หน่อย เนาะ การันตีให้หน่อยค่ะ จ้ะ อืมอันนี้ก็น่ากินทุกคน แต่รอให้มันเย็นก่อน อร่อยอร่อย แล้วใครอยากกินก็กดตรงตะกร้าได้เลยนะจ๊ะทุกคนในช่องยี่สามเป็นของแท้แน่นอน ยี่สามมากินตั้งแต่ พี่หมากยังไม่เป็นพรีเซนเตอร์อะจนเดี๋ยวนี้ยี่สาม กินมากี่กระปุกสามกระปุก กินคนเดียวแต่อันนี้ก็เดี๋ยวห่อกลับบ้านให้ลูก กินไม่หมดหรอก แต่ว่าสั่งเอาฉากนั้นอะ <laughs> เนี่ยกินแล้วดับคาวได้ด้วย ใครที่กินเนี่ยซอยจุกินของดิบกินอะไรเงี้ยจัดเลยเนี่ย ก้อยป่งก้อยป่าเพื่อให้มากินแบบดิบๆอ่ะต้องมีต้องจัด สวัสดีค่ะองค์หญิงยี่สิบสามสวัสดีค่ะ มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อ หุยเนื้อเขาคือดีอ่ะทุกคนเห็นไหมขาลายอ่ะ เนื้อขาลายนะจ๊ะ
อ้ายเด้อ สิเอาอยู่บ่ เอาอยู่แม่นบ่
นี่ราด
ตอบว่าเอา เอาแหละเนาะเอาเอาได้เดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้ เอามาเดี๋ยว
อุ๊ย หมูตกอยู่อันเนื้อตกอยู่ในน้ำจิ้มบ่แม่นหมู
วางสาย น้ำเดียว
อืม
วางสายไป
เสื้อตัวนี้
ตากัน
ไล่เสียแล้วสิได้ถิ้ม เสื้อขาวจะเป็นตำนานในช่องนะคะ
ตาเขาเอา
จะไม่มีแล้ว จะไม่มี เอฟ บี สีขาวแล้วนะ
ลงกันได้หรือยังนางสิจ่ายให้ยาย
คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้าย
สามันทำได้ยายเราก็สิได้เฝ้าไปธนาคาร
สวัสดีองค์หญิงยี่สิบสาม
นางก็เลยถามว่าตาเจ้าแนวใด เจ้าแนวใดตอบยายมาดูเจ้าแนวใดตูนะเอาเอามาดูเจ้าแนวใด
อร่อย เนื้อก็ฉ่ำ
เป็นยากเนาะยายนี่ก็ได้
อันนี้ก็อร่อย หิวแมวหรือยัง
โทรศัพท์
ทำไมหนังมันกลายเป็นเม่น
ยาย
มันก็เลยหิว
ยอมเมื่อเด้อยายเราบ่ยอม
เมื่อคืนนี่กินจนว่า
เกี่ยวกับตาได้
กินจนแบบนอนบ่ได้
ตาเราบ่ได้มาบอกนำได้เรา
กินหลาย
เอาเงินมาให้
มันอืดอันนั้นพร้อมมันอืดขนมจีนพร้อมเลย
เงินมาให้เอา
ครับช่ำๆทุกคน
ยายเราบ่ยอม
โอ้ย
เราสิยินอยู่หรอว่าเราเอาได้เดี๋ยวออก เราโทรศัพท์ไปบอกได้ยินอยู่
แซ่บ สังเกตเราไม่กินแป้งเลยนะวันนี้ เรากินแต่เนื้อเนื้อกับผัก พอหมู่บ้านกินแป้งหลาย กินข้าวเหนียวสองห่อ ขนมจีน ในคลิปเลยเห็น ขนมจีนซีจับเนาะ มันเยอะมาก อืม กระไดข้อแล้วฟิวพัดนี่ละซอย แนะนำนะคะใครที่ไม่เคยล้าง ไม่เคยดีท็อกลำไส้ไม่เคยอะไรเลยอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ ที่สามสังเกตว่าตัวเองผิวใสขึ้นนะตั้งแต่กินตัวเนี้ยเออ แล้วมันก็หลายสาเหตุเนาะทั้งสวดมนต์ทั้งอะไรก็อาจแต่ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรบ้าง แต่ก็ตัวนี้ก็มีส่วนช่วยนะยี่สามคิดว่านะ อืม เช็ดก่อน ตักแล้วอย่าเอาเข้าไปในกล่องเด้อต้องไปล้างก่อน เพราะมันถืออากาศแล้ว ต้องล้างก่อน เดี๋ยวจะห่อกลับบ้าน ไปล้างที่บ้านต่อ
เราลดมาให้เด้อเท่าใดเท่าใดแล้วก็เด้อเพราะเรา
สวัสดี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คนนะจ้า
อยู่แม่อยู่ที่เรียนนะ
ทานอะไรครับ มีแจ่วฮ้อนแล้วก็มีซอยจุ๊ค่ะ
ขายสามหมื่นไปคือไป
แจ่วฮ้อนก็อยาก ก็เลยสั่งทั้งสอง
เอาเป็น
เบิ่งเนื้อขาลายไหมโอ๊ย
มา ที่ออกให้เป็นคนยืมไป
สุดยอดอีหลีอือ
ถ้าเอื่อยเรา
ผู้ใดมักกินแจ่วฮ้อนแหน่
เราพับใส่กระเป๋าไปหน้าแล้วรถไปหน้าในตัวความสุขได้
อ๋อ ยังร้อนอยู่เห็นบ่
เราอยู่แต่เราอยู่ ตอนแรก
อยากกิน
โต
ขมขม
โตให้มัน
สวัสดีค่ะ
ที่
ผู้ใดมักกินแจ่วฮ้อนแหน่ เอานี่
ปะปะก็แล้วแต่ที่เอา
แต่กี้มักมักเลิกงานนี่ไปนั่งแหล้วแจ่วฮ้อน
มันพอในหัวอกหัวใจแล้วใครก็ได้
<chuckles>
คือให้ ลดให้มากให้มาก
ไผเคยอยู่สุขุมวิทแหน่ สุขุมวิทซอยสองนะ โอ๊ย สกปรก สกปรกซะล่ะแต่ว่าแซ่บ <chuckles> แต่กี้บ่จักคำว่าสกปรกดอกสู มีแต่แซ่บอย่างเดียว มีแต่กินอย่างเดียว
เพิ่นมาฮอดหลายตอน เพิ่นบ่ฮู้ความมาจากตอนนี้นะ
กับอีกอย่างคำว่าแจ่วฮ้อนเนาะ มันต้มลงน้ำมันก็ มันก็ร้อน มันก็สะอาดแล้ว มันก็สุกแล้ว มันก็บ่มีหยังแล้วแม่นบ่ล่ะ แต่กี้เราอยู่บ้านนอกกินกับดินกินกับทราย โอ๊ะ
โทรมาครั้งที่สอง
เห็นบ่ร้านอาหารอยู่แถวซอยสองน่ะ ที่มันเป็นแบบเก้าอี้แดกตั้งอะ ไผเคยอยู่แถวนั้นแหน่
โทรหาให้ครั้ง
โอ๊ย แล้วก็พนักงานก็หลายแถวนั้น พนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศ เต็มอยู่ <coughs> คือมัน มันเป็นบริเวณเนาะ บริเวณคนทำงานนะ ซึ่งฉันก็อยู่แถวนั้นคือกัน ฉันก็ขี้ข้าผู้หนึ่ง <laughs> ฉันก็ขี้ข้าคนหนึ่ง ตอนนี้ก็มาเป็นขี้ข้า เอฟ ซี ต่อ เอฟ ซี สั่งให้เฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ด
กินนี่แหละพ่อใหญ่
กิน อืม แซ่บ ตับ ผู้หญิงเราควรจะกินตับเด้อทุกคน บำรุงธาตุเหล็ก
ป้ายเลยเราจะไปเห็นแต่เราบอกว่าเอาป้ายรถนะ
เราก็แนะนำว่า ไปกินอยู่ร้านดีกว่า อย่าเฮ็ดเองมันบ่แซ่บ อีหลี แล้วก็มันเหลือพร้อม เฮ็ดแล้วมันเหลือพร้อม แม่นบ่ ของแบบนี้ ซื้อกินอยู่ร้าน ง่ายกว่า สังเกตว่ายี่สิบสามบ่ค่อยเฮ็ดกับข้าว เพราะว่า เฮ็ดมันก็บ่แซ่บ
รวมรวบรวม
มันคือฮ้อนแต่วะ โอ้ ลวกลิ้นไหม ต้องเอาเนื้อดิบแปะ ลวกลิ้น แล้วก็แซ่บ อันนี้มันก็แซ่บแบบ feel แบบธรรมชาติ อันนี้มันก็แซ่บแบบผงชูรสน่ะ feel ปรุงแต่ง ก็ต้องยอมรับเนาะ <laughs> อืม คุยดังแท้ผู้บ่าวตัวหนึ่ง จีบเอาเป็นผัวซะบ่นี่ <laughs> จ้า นี่ล่ะ ในช่องยี่สิบสามนี่แหละ ซื้อได้เลย แล้วเขาบ่มีตัวแทน มี มีในช่ององค์หญิงยี่สิบสาม แต่ว่าช่องอื่นก็สิมีคือกันมั้ง อนุญาตให้ขายอะ ยังยี่สิบสาม ก็อยากให้เขาจ้างตลอดอยู่ สิได้กินตลอด แล้วของเขาดีอีหลี เวลาที่ยี่สิบสามกินอาหารตอนกลางคืนน่ะ มันสินอนบ่ได้แม่นบ่ มันสิเป็นกรดไหลย้อน มันสิแบบ แสบบักโหกเอย หรือแบบเป็นแบบอิหยังที่มันแบบ เป็นน้ำอิหยังขมขมขึ้นมาในคอน่ะ กินลงไปเลยจั่งซี้ หายเลย แล้วก็ล้างสารพิษได้พร้อม ฝนบอกสั่งแล้วยาย กินดีตัวนี้กินดี ยายกินประจำ มื้อวานนี่มื้อคืนนี่ก็กินเพราะว่ากินข้าวหลายบัดนี้มัน คล้ายคล้ายมันย่อยบ่ทันมันหลายโพดนะ อืม ก็กิน แก้กรดไหลย้อนน่ะ กรดไหลย้อนนี่มันบ่ได้แม่นว่า นี่เดะ เรากินอาหารผิดเวลามันก็เป็นแล้วกรดไหลย้อน เรากินอาหารเร็วเร็วก็เป็น ฉันสังเกตตัวเองเดะ หรือกินรอบดึก กินรอบดึกเป็นเลย อืม บ่แพงบ่แพง สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบ่แม่นบ่ ซื้อได้แค่สี่ร้อยเองเหรอ ทำไมถูกจังอะ ราคามันสี่เก้าเก้าบ่แม่นบ่
กฎหมาย ใจซื่ออยู่
ซื้ออยู่ไสได้ถูกกว่านี้บ่ คันหม้องใดถูกก็ไปซื้อก็บ่ได้ว่ากันเดะ อันนี้เขาก็ก็สิบวกค่าโฆษณาตั่วเนาะ ก็บวกค่า ฉันขายตั่วเนาะ <chuckles> บวกค่า store ฉันตั่วเนาะ หรือจั่งใดฉันก็บ่รู้ แต่ว่ามั่นใจเดะล่ะซื้อช่องฉันของแท้เดะล่ะ <chuckles> ด้วยนะ เหรอ เดี๋ยวไปดู แต่หนูเพิ่งเห็นคลิปล่าสุดที่ เอ่อ น้องโสม น้องโสหรือน้องอะไรที่ที่เป็นคนไทยใหญ่อะ ที่เขาโยน ที่เขาโยนโจอี้ตกพื้นอะ ที่เขาแกล้งโยนโจอี้อะ ฮามากเลย <chuckles> แจ็คแม่งตกใจ ไม่รู้ตกใจจริงหรือตกใจปลอมนะ แต่ก็แต่ก็สนุกอะ
บอก
สนุกทุกคลิปแหละเขาอะ กำลังจะมากำลังจะดูกำกำลังจะทำคลิปแนวใหม่นะพี่เก๋แต่มันก็ออกจากอาหารไม่ได้สักทีว่ะ คือมันมันเหมือน